อากาเซ่ตัวตึง เจี๊ยบ พิจิตรา เก็บทุกโมเมนต์คอนเสิร์ตแบมแบม แม้ฝนตกแต่ก็สู้ไม่ถอย เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับบรรดาเหล่าอากาเซ่อย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับคอนเสิร์ต World Tour เดี่ยวครั้งแรกในเมืองไทย ของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบม GOT7 กับงาน 2023-24 แบมแบม The First World Tour Area 52 in Bangkok ณ Thunderdome Stadium เมื่อวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยหนึ่งในอากาเซ่ที่รักและชื่นชอบวง GOT7 อย่างเจี๊ยบ พิจิตรา สิริเวชพันธ์ นักแสดงสาวที่ไม่ว่าสมาชิกในวงจะมาจัดแฟนมีตติ้งหรือว่าคอนเสิร์ตที่เมืองไทยกี่ครั้ง เจ้าตัวก็จะซื้อบัตรตามไปให้กำลังใจทุกครั้งไป ซึ่งในคอนเสิร์ตของแบมแบมครั้งนี้ สาวเจี๊ยบก็ไม่พลาดที่จะซื้อตั๋วตามไปร่วมให้กำลังใจเช่นกัน โดยเธอได้ลงคลิปภาพบรรยากาศในงานมาฝากแฟนๆอากาเซ่ที่ไม่ได้ไป และบอกเลยว่าถึงแม้จะร้อน ฝนตก และทำเอาอากาเซ่เจี๊ยบเปียกชุ่ม แต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมถอย ตั้งใจเชียร์แบมแบมอย่างเต็มที่ สมฉายากับที่เป็นอากาเซ่ตัวแม่กันไปเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ